บนกำแพงนี้คือสิ่งที่ฉันเห็นในฝันฉันฝันเห็นอนาคตตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วหนูฝันว่าหนูได้ของขัญตอนหนูรับปริญญาเป็นโทรศัพท์หน้าตาแปลกๆของแม่แล้วมันก็ตรงมาตลอดไม่เคยผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฝันแล้วยังไม่เป็นจริงสักที ฝันเห็นผู้ชายคนนี้มา15ปีแล้วแต่ก็ยังไม่เคยเจอเขาเลยผมก็อยากจะชวนคนนี้ไปทานข้าวด้วยนะครับอีมีคนที่ชอบอยู่แล้วอะแกเป็นบ้าเลยของแกแกก็รู้ว่าฉันรอวันที่จะได้เจอกับชายในฝันของฉันอยูยูะ่ะ เติมอะไรดีครับโซโฮโก้าห้าเต็มถังค่ะเช็เกกระจกนะครับจุดสามนวาเลนไทน์ครับ ไมใช่ <ๆ S 1> คนเดียวกันจริงๆเหรอวะเขาอาจจะเป็นเจ้าชายจากต่างแดนอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตคนไทยอยู่อย่างสมถะพอมีพอกินไงรับยาไหมอีฟเชิญรับยาช่องสองเจปุ่นเน่ะมันเหนื่อยหน่อยนะพอ้ปุ่น่ะมันซื่อบื้อนะพูดเรื่องอะไรอ่ะผมรู้ก็รู้ว่าเจ๊ชอบมันไม่ สักวันหนึ่งเราสองคนจะได้เจอกันฉันก็ฝันเห็นอนาคตของเราสองคนได้แต่งงานกันเหรอครับ คิด,ดัับฉนผมคงเป็นอย่างที่พี่ฝันไม่ได้